โอ้หมาร้องไห้เหรอหมาเสียใจเหรอ
ร้องไห้จริงเลย
<laughs> หมาร้องไห้
ร้องไห้จริงเลย
อืมโอ้โดนตีเหรอ โดนตีร้องไห้เสียใจเหรอ โอ
ต้อง
้
ต้องเลยนะ
<laughs> โอ
อืม้ ไม่ต้องเลยนะ จะไปอยู่ข้างนอกโดนฝนโดนลมโดนแดดไม่ต้องมีข้าวกินจะไปอยู่ไหมข้างนอกอ่ะ ฮะ
โอ้น้ำตาไหลเว้ย
ใช่ไหมอยู่ข้างนอกอ่ะ
<laughs> โดน <laughs>
ไม่ต้องมีข้าวกินไปไหม
โอ้โดนตีน้ำตาไหลดูดิน้ำตาไหลจริงๆด้วยเลย
ฮะ ไปไหมอยู่ข้างนอกอ่ะ
ร้องไห้ อืม
ไม่ต้องมีข้าวกินอ่ะ
<laughs> อืมร้องไห้จริงเลย
ฮะไม่มีข้าวกินไม่มีที่นอนอุ่นให้อ่ะ
ดูดิน้ำตาไหลเลยเสียใจโอ้โดนตีเสียใจ
ฮะ ไปไหม
เศร้า
ออกรอบหนึ่งไม่ต้องเข้าบ้านมาเลยนะ
เออ
เข้าใจไหม ออกไปรอบหนึ่งนะ ถ้าเห็นนะไม่ต้องกลับมาเลย ไปอยู่อดอยากข้างนอกโดนฝนก็โดนอยู่นั่นแหละเปียกก็เปียกก็นั่นแหละ อ่าไม่มีใครกอดด้วยข้างนอกไปเลย
หลบในมุมด้วย <laughs> ไหนดูน้ำตาดิดูน้ำตาดิโอ้ยร้องไห้
อีกรอบหนึ่งมึงมึง
โอ้
แย่นะ
โอ้
ปล่อยทิ้งจริงนะออกอีกรอบหนึ่งเนี่ย